มีโอกาสได้รัก ก็รักให้สุดใจ มีโอกาสได้กอดใคร ก็กอดให้สุดแรง มีโอกาสได้บอกลา ก็เปิดใจอย่าห่วงแหน แทนที่เราจะต้องเสียดายภายหลัง มีโอกาสได้ยิ้ม ก็ยิ้มให้สุดใจ มีโอกาสได้ช่วยใคร ก็ช่วยให้สุดแรง มีโอกาสได้คิดถึง ก็โปรดคิดโปรดคำนึง ซึ่งใกล้กันมีกันมันดี ที่สุด แล้ว อย่ามีกัน นั้นมากมางเมิน ยิ่งห่างเหินยิ่งเดินใกล้กันยิ่งห่างไกล กลับมองเห็น ความสำคัญเมื่อสายไป ในวันที่ไม่มีโอกาสได้แค่ไข ตระหนักไว้เสมอ เราต้องเจอความเปลี่ยนผัน ตราบที่วันเวลานั้นยังหมุนเปลี่ยนไป
กระโดดให้เข้าวงกลมกระโดดให้เข้าวงกลม ใครไม่เข้าวงกลมก็คุณครูให้ตกอ่ะ
ใช้ชีวิตทุกนาที
ใครไม่เข้าวงกลมแสดงว่าตกเหวนะ
ให้มีค่าที่สุดไว้
อย่าให้ตกเหวอย่าให้ตกเหวรอเพื่อนก่อนลูก
เราจะได้ไม่ต้องเสียดาย
อย่าให้ตกวงกลมลูกอุ้ยโอ้ยแน่เนี่ย
เมื่อสายไป ใช้ชีวิตทุกนาท
อ้าวผิดหรือเปล่าอ้าวใครนะ กระโดดลุกขึ้นีมา
ให้มีค่าที่สุดไว้
เก็บคะแนนไม่เหลือเลยคะแนนไม่เหลือเลยเต้นเหลือเกิน อ่าเก่งมากคุณเก่งมากลูก
เราจะได้ไม่ต้องเสียดาย
กระโดดขาคู่ค่ะณเดชน์ขาคู่ค่ะ
เมื่อสายไป
ชายกระโดดขาคู่ลูก โบกระโดดขาคู่ค่ะอ่าโอเค เหมือนกบเลยอ่านั่นแหละนั่นแหละค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เออ สมมติว่ามันมีปลาฉลามอยู่ข้างล่างนะคะ อ้าวโดนปลาฉลามกินแล้ว ดำโดนปลาฉลามกินแล้วดำ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องดันเพื่อนไม่ต้องดันเพื่อนเอากางมือไว้สิลูกจะได้ทรงตัวได้หนูกางมือไว้ด้วยสิลูกจะได้ทรงตัวได้ นี่ท่าอะไรเนี่ย อ่ะใครผ่านแล้วใครผ่านแล้วเก่งมากลูก โอ้ยเป็นกรรมการนะลูกใครผ่านแล้วบ้างโอ้ยดูสิใครตกเหวใครตกเหวแล้วใครตกเหวดูสิ อ้าวเจลงปลาฉลามการ์ตูนเล่นเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปจับน้องให้น้องทำเองอ่ะไป โอ้โหของตลบเลยอ่ะมาเร็ว เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหเก่งจังเลยลูก โอ้โห น่ะ รอให้น้องไปก่อนอ่ะมา เก่งมากลูก โอ้โห อัมพรสู้สู้โบอิงไม่ได้ละอัมพรสู้โบอิงไม่ได้ละโบอิงตีเป็นลิงเลยอ่ะอ่ะมาเร็ว ยาวหัวลงกูให้บอกยาวหัวลงลูกมืออ่ะค้ำไว้อ่ะกลายเป็นกิ้งไปหมดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ล้อเพียนแล้วนะลูกเอ้ยโอ้โห ลิงสาวลิงสาว อ่าค่อยๆลงอย่างนี้ถูกต้อง โอ้โหค่อยๆหน่อยลูกโบระวัง โอ้โหมีท่าแรปด้วยแรปก่อน โอ้โห ไปท่าอะไรกันเนี่ย อ๋อท่าทหารผ่านศึก คุณยังตีไม่ได้เหรอ อ่าอ่าทุกคนเก่งมากนะคะ รอบนี้รอบนี้รอบนี้ให้วนหน้าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูไก่ทองทำไก่ทองทำถูกไก่ทองมาลูกมาอ่ะไก่ทองนั่งยองนั่งยองอ่ะไปดูนะคะนี่ค่ะเห็นไหมครับวนหน้า อ่านี่เลยค่ะลูกเก่งมากเก่งมากนี่คือการวนหน้าต้องนั่งยองก่อนนะลูกนะ อันนั้นลูกขนมกิ้งเหรอคะ วนหน้าวนหน้าลูกโอเค ดันขาขึ้นมาดันขาขึ้นมารอเพื่อนไปก่อนนะลูกอย่าเพิ่งรีบมารอเพื่อนไปก่อนเจรอเพื่อนไปก่อนเดี๋ยวขาโดนเพื่อนลูก เก่งมากอันนี้วนหน้าวนหน้า วนหน้าอาทิตย์ขาขึ้นไปสิบวรต้องจะเป็นขาขึ้นไปลูก เอาตังวางไว้ก่อนวางเอาตังวางไว้ก่อนลูก คุณยังไม่ได้คุณยังไม่ได้เลยอ่ะ เอามือรองไว้สิเอามือรองไว้สิเออ อ่าอันนี้กิ้งแล้วคุณชายปาล์ม อ่ะเก่งมากทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะหลายคนที่ทำได้นะคะแล้วก็การโยนบอลเด็กๆฟังครูก่อนการโยนบอลเนี่ยที่เราเรียนที่สนามจำได้ไหมอ่ะคุณครูให้คะแนนไปแล้วนะคะการโยนบอลการรับบอลนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นตามมุมกันดีไหมวันนี้ อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนอื่นต้องทำไมก่อนอ่ะนี่แหละด้านสังคมนี่ด้านสังคมคุณครูจะให้คะแนนด้านสังคมแล้วว่าใครมีใจช่วยเพื่อนนะคะส่วนกลุ่มนู้นเห็นไหมคะกลุ่มนู้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใครที่ห่วงเล่นด้านสังคมจะตกแล้วนะใครที่ห่วงเล่นแล้วไม่ช่วยเพื่อนเนี่ย อ่า นั่นแหละเห็นอยู่เห็นอยู่เลย ใครนะ ควายมันคืออะไรลูกอ่ะก็นั่นสิ อ่ะมันก็คือควายเหรอควายก็คือควายไง แบ่งปันกันแบ่งปันกันคุณคุณคุณแบ่งปันกันลูก
เอ้ยเอ๋ยลูกพระพายไอ้หนุมานเอ็งขนก้อนหินมาเกินการมองดูดังภูเขา ขอให้เจ้าโยนลงมาคราละสองก้อน เราจะคอยรับเอาสีขอนไปถมทิ้งในชลทาน
ชักไอ้ลูกพระการไอ้นิลพัฒน์ใหญ่มาพันพัดเอียงงอนเรื่องก้อนศิลา เมื่อครั้งแรกเอ็งแบกมาสี่ก้อนใหญ่ กูขอให้โยนคีรีทีละสอง ไอ้อันธพาลลิงกลับยิ่งพยองหวังประลองกำลัง เฮ้ยไอ้กาลีทีกูมั่งกูไม่ยั้งมือ
มานะให้หนุมานเมื่อดึงดื้อจะลองดู อีกสิบเท่านี้ตัวกูก็ไม่กลัว เก็บสองมือไว้กับตัวไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าเข้ารองรับยืนหลับตา
ลองสิวะไอ้อหังกามาลองดูถ้าเอ็งใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี มามาไอ้ลิงเฉลยมึงกล้าดีมาลองดู
ดู ก่อนสุกรีเอ่ยผู้ใหญ่เอ่ยนี่ชนายมาเกิด เอ่ยการต่อสู้ พระหริวงศ์ทรงชัยเอ่ยจะใครรู้จึงใช้ให้มาดู ข้อคดี
ข้าแต่พระศรีอนุชาธิราช ซึ่งสองกระบี่เกิดวิวาทกันวุ่นวาย เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน ข้าพระบาทห้ามมิทัน จึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระราชา
ข้าแต่พระศรีอนุชาได้โปรดเกล้า นิลพัฒน์นั้นเล่ากำแหงหาญ แสงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า ขนก้อนหินมาหึมามาสี่ก้อน ข้าขอผันพรให้โยนคีรีที่ละครึ่ง